เครื่องสัตวบูชาที่พระเจ้าเคยให้อิสราเอลนำมาถวายนั้น ไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการตั้งแต่เริ่มต้น แต่มันเป็นเพราะความบาปที่อยู่ในชีวิตของเรา ทำให้สิ่งเหล่านั้นต้องเกิดขึ้น แต่ณเวลานี้พี่น้องที่รักครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการมากกว่าเครื่องสัตวบูชาหรือเครื่องเผาบูชา คือชีวิตของเราทั้งหลาย ไม่ว่าพี่น้องจะชอกช้ำ สำนึกผิด หรือพี่น้องจะเจอกับปัญหาอะไรมาก็ตาม พระเจ้าไม่เคยดูถูกชีวิตของพี่น้อง พระเจ้าให้อภัยเสมอ และพระเจ้าชูเราขึ้นเมื่อถึงเวลาที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ มีเพียงอย่างเดียวพี่น้องที่รักครับ ที่จะทำให้เราเข้าใกล้พระเจ้าได้ คือบอกกับจิตวิญญาณของเราทั้งหลาย ให้เราแสวงหาพระเจ้า เหมือนว่าถ้าไม่เจอพระเจ้า ชีวิตเราก็จะหาไม่ เหมือนอย่างที่กวางน้อยแสวงหาน้ำฉันใด เราก็จะแสวงหาพระเจ้าเพื่อมีชีวิตรอดฉันนั้น เราจะนมัสการพระเจ้า เพื่อบอกกับจิตวิญญาณของเราทั้งหลาย ให้มันแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดกำลังของเรา วิญญาณข้าแสวงหา พระเจ้าดุจดังกวางน้อยแสวงหา ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากเอามือวางที่หัวใจของเราครับพี่น้องที่รักและบอกกับพระเจ้า วิญญาณข้าแสวงหาพระองค์ วิญญาณข้าแสวงหา พระเจ้าดุจดังกวางน้อยแสวงหา น้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญ พระเพราะในพระองค์ปลอดภัยเหลือเกินพระเจ้า ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก นมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกสักครั้ง วิญญาณข้าแสวงหา วิญญาณข้านั้นแสวงหา พระเจ้าดุจดังกวางน้อยแสวงหา น้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญเพราะพระองค์ทรงป้องกันเราทั้งหลาย ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทู ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจทรงเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็งในยามยากลำบากของเรา สรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโล่กำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทู ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ผมอยากให้พี่น้องมีเวลา อยู่กับจิตใจของตัวเอง ในเวลาที่พี่น้อง เฝ้ามองความคิดของตัวเอง ความคิดของพี่น้องจดจ่อไปที่พระเจ้าหรือเปล่า เราได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยความคิดด้วยสุดกำลังสุดความคิด ของเราหรือเปล่า พระเจ้าสั่งให้เราทำแบบนั้น และพระเจ้าทรงยืนยันว่าเมื่อเราทำแบบนั้นเราจะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอพี่น้องที่ได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าและมั่นใจว่าพระเจ้าจะเสริมกำลังให้พี่น้องยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกำลังนั้น พระเจ้าทรงบอกว่าผู้ใดที่หิวกระหายให้เขาเข้ามาหาพระเจ้าเขาจะได้รับการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าบอกแล้วเมื่อกี้จิตใจที่ฟกช้ำและสำนึกผิดพระเจ้าจะชื่นชูให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเสริมกำลังใหม่ นมัสการพระเจ้าด้วยกันครับผู้ใดที่หิวกระหายเขาจะได้อิ่มหนำในพระเจ้า ฮาเลลูยา ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำสรรเสริญพระองค์ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวังอีกครั้ง
ผู้ใดที่ไร้จุดหมาย
จะพบความหวัง ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำได้เริ่มต้นใหม่เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ
นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
ใช่แล้วพระเจ้าผู้ใดที่หิวกระหาย พระองค์จะให้เขาอิ่มหนำสำราญในพระองค์
ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่
เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ
เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้ม
อีกสักครั้งได้ไหมครับเขาจะได้รับกำลังใหม่ที่มาจากพระเจ้าได้รอคอยพระองค์ต่อไป
พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้ง
สุดท้ายด้วยกันพระองค์จะทรงเสริมกำลังเราใหม่เหมือนนกอินทรี
พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะ ลงลงที่
เพราะทุกวันเวลาเราจะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ทุกวันเวลา
ทุกวันเวลาแค่อยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าด้วยกัน
ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์
ทุกวันเวลาเราจะสรรเสริญพระองค์
ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ
เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา
ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า
นมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งครับทุกวันเวลา
ทุกวันเวลา
อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าด้วยกัน และทุกวันเวลาจะสรรเสริญพระองค์อยู่ในความรักของพระองค์
อยู่ในความรักของพระองค์
ทุกวันเวลา
ทุกวันเวลาแค่อยากสรรเสริญทุกวันเวลาแค่ขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญ
ขอสรรเสริญพระองค์สุดหัวใจ สรรเสริญพระเจ้า
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเป็นล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญ
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
ฮาเลลูยา พี่น้องที่รักครับเราจะถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์อาเมน อาเมนสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีใครรู้ถูกไหมครับว่าวันเวลาของเรานั้นมันจะจบลงเมื่อไหร่ บางคนเพิ่งเริ่มต้น ในพระเจ้า บางคนเริ่มต้นกับพระเจ้ามาแสนนานหลายสิบปี บางคนเคยเริ่มต้นกับพระเจ้า และวันนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า มันไม่ได้สำคัญว่าพี่น้องอยู่ตรงจุดไหน มันสำคัญว่าพระเจ้าอยู่ตรงจุดไหนในชีวิตของพี่น้อง บทเพลงต่อไปที่เราจะนมัสการพระเจ้าบอกว่าหมดทั้งชีวิต วางลงที่พระหัตถ์ของพระเจ้า มันไม่ได้หมายความว่าเราจะมอบทั้งชีวิตให้กับพระเจ้าได้ตลอดเวลา แต่ตลอดเวลาในวันคืนชีวิตของเรานั้น พระเจ้าจะอยู่ในชีวิตของเรา มันเป็นคำสัญญาแห่งคำพูดของเรา มันอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักต่อพระพักตร์พระเจ้า ว่าหมดทั้งชีวิตของเราเราจะให้พระเจ้าได้อย่างไร แต่วันนี้เวลานี้มันเป็นความตั้งใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่นี่พระเจ้าครับ ข้าพระองค์อาจจะผิดพลาดอีกในวันข้างหน้า ข้าพระองค์อาจจะลืมไปว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสัญญากับพระเจ้าไว้อย่างไง แต่ข้าพระองค์มั่นใจในพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ลืมคำสัญญาเหล่านั้น พระเจ้าจะเป็นคนทำให้สำเร็จในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ตั้งใจไว้กับพระเจ้า ข้าพระองค์ผิดพลาดได้เสมอพระเจ้า แต่พระองค์ไม่เคยผิดพลาดในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์จึงเชื่อใจพระองค์ วางใจในพระองค์ ให้พระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ตลอดวันเวลา หมดทั้งชีวิต ขอวางลงที่พระหัตถ์ของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ หมดทั้งชีวิต
หมดทั้งชีวิต จะวางลงที่พระหัตถ์มอบแด่พระองค์ ทั้งชีวิต มอบชีวิตข้า พยุงในพระหัตถ์องค์ชั่วราข้า ชั่วนิรันดร์
ร้องเรียกพระองค์เจ้าด้วยสุดใจของเรา
พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์เป็นเจ้าของ ชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ
เราจะติดตามพระเจ้า ไปในทุกหนทุกแห่งที่พระเจ้านำเราไปที่พระเจ้าวางเราไว้ เราจะขอใช้ความไว้วางใจตามพระองค์ไป
จะตามพระองค์ ไปในทุกหนแห่งทุกสุขไม่หวั่น วางใจพระองค์ จะเใช้ชีวิตในทางของพระองค์ตามพระสัญญาชั่วนิรันดร์
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์พระเยซูข้าเชื่อพระองค์
พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผลที่ชีวิต
พระเยซูข้าพระองค์ยังเชื่อพระองค์อยู่
พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผลที่ชีวิตข้าสรรเสริญหมดทั้งดวงใจ
ใช่แล้วพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายมีเหตุผลมากมายในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่ข้าพระองค์มีเหตุผลหนึ่งคือพระเจ้าทรงเป็นเหตุผลนั้นให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจและเชื่อมั่นในพระเยซูคริสต์เจ้า และมันทำให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายมีกำลังมันทำให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายประสบความสำเร็จ และชีวิตนี้ข้าพระองค์จะถวายแด่พระองค์
พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิตพระองค์นั้นคือเหตุผลที่ชี
อีกสักครั้งครับพี่น้องที่รักพระเยซูข้าพระองค์เชื่อพระองค์
พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผลที่ชีวิตข้าสรรเสริญหมดทั้งดวงใจ
หมดใจของเราหรือยังพี่น้องที่รัก หมดใจของเรา นมัสการพระเจ้าหรือยังพี่น้องที่รักครับ
นมัสการ จะสรรเสริญพระองค์ ข้านมัสการ จะสรรเสริญ
เราจะให้พระเจ้า นมัสการพระเจ้าด้วยกัน
ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระ
จะนมัสการพระองค์
ข้านมัสการ จะส
รเสริญข้าพระองค์ทั้งหลายจะนมัสการพระองค์ตราบเท่าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิต ฮาเลลูยาฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์และสรรเสริญพระองค์ ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระเยซูข้าพระองค์ทั้งหลายเรียกพระนามของพระองค์ด้วยความเชื่อ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตสุดท้ายด้วยกันพี่น้องที่รักครับ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ โอ้ฮาเลลูยา หมดทั้งดวงใจ หมดทั้งใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย จะสรรเสริญพระองค์
พี่น้องที่รักครับเมื่อเราได้เข้ามาที่นี่และบอกพระเจ้าบอกว่า เรานมัสการพระองค์ เราเชื่อพระองค์พระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา สิ่งที่จะเป็นตัววัดว่าเราเชื่อพระองค์อย่างแท้จริง ไม่ใช่คือคำสรรเสริญที่ออกมาจากปากของเรา แต่คือหัวใจที่สงบนิ่งและไว้วางใจพระองค์ และนั่นคือสิ่งที่พระองค์ ทรงประสงค์จากเรา พี่น้องที่รักครับในท่ามกลางวิกฤตการณ์ เรา สามารถจะร้องเพลงว่าข้าเชื่อและไว้วางใจพระองค์แต่สิ่งที่จะเป็นตัววัดว่าเราได้ยอมจำนนกับพระองค์ที่แท้จริง ก็คือชีวิตที่เราจะต้องสงบและทำตามพระทัยของพระเจ้า และเมื่อเราบอกว่าข้านมัสการพระเจ้านั้นพระเจ้าต้องการให้เรานมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง คำว่าจิตวิญญาณและความจริงคือชีวิตของเราที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูด พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ ข้าแต่พระเจ้าขออวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข้าพหลายมีชีวิตเดินตามพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าอาเมนเชิญนั่งครับ